ตอนนี้ในย่านสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ มีอยู่สามขบวนนะผมเป็นขบวนแปดสามนะครับผมจอดอยู่ตรงนู้นแล้วก็สายสีแดง แล้วก็ขบวนที่กำลังเดินอยู่นี้ก็เป็น ขบวนรถ Royal Blossom นะครับ ที่ดัดแปลงมาจากขบวนรถ ฮามานัตสึนะครับ ที่เป็นรถสี เลือดหมูนะครับ ตัดด้วยสีทองนะครับ ปิดท้ายด้วยตู้ปั่นไฟนะครับ